มาครับ มาทำก้อยกันครับที่นี่ครับ มาปรุงก้อยเนื้อกันนะครับ โอ้ หลังจากที่แช่เพี้ยนุ่มแล้วครับตอนนี้ หั่นหอมใส่ก่อนครับ หอมของเราก็มีผักชีนะครับ ผักชีไปเรื่อย แล้วก็ต้นหอมครับ อันนี้ตัดทิ้ง ซึ่งเราล้างมาแล้วนะครับผม จะหั่นพร้อมกันเลยนะครับ พริกผงครับ พริกผง ไปครับ ใส่เยอะเดี๋ยวเด็กกินไม่ได้ แล้วเรากัดพริกสดเอา หอมตุยๆ แล้วครับพี่น้อง นี่ผงนัว ผงนัว ผงนัว นี่ข้าวคั่วนะครับ ขาดบ่ได้ข้าวคั่วเด้อพี่น้อง ข้าวคั่วนี่ขาดไม่ได้เลย ของแซ่บ เกลือป่นครับ เกลือป่น ใส่เกลือป่นด้วยนะครับ เพื่อความนัวนะครับผม เฮายังทันล้างอันผักกาดหินเลย ปลาดีครับ เอาละ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คลุกเคล้าครับเพื่อนๆ คลุกเคล้าครับ โอ้ ว่าสิก้อยน้อยๆ แต่ละเทื่อ หลายคือเก่าครับพี่น้อง อ่ะ ถึงมื้ออื่นเช้าเนาะพอ หอมข้าวคั่วพี่น้องครับ นะครับ เป็นอาหารอีสานนะครับ อาหารที่คนอีสานเราชอบมากๆ โอ้ ขาดไม่ได้ครับ นี่นะครับ ดีครับ ดี ดี ใส่เข้าไป ใครชอบขมมากก็ใส่เยอะนะครับ ไม่ขมมากก็ไม่ต้องใส่เยอะ มีทั้งดีแท้ดีเทียมนะครับ ดีแท้ดีเทียม อร่อยทุกดี หอมเตะดังละ เตะจมูกแป๊กแป๊กแป๊กเลย ชิมก่อนนะครับผม นะครับ ต้องกราบขออภัยสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อสดนะครับ แต่เวลาคนอีสานนี่ชอบกินยำเนื้อหรือก้อยเนื้อครับ ครับ อร่อยขม ได้การเลย เดี๋ยวผมก็จะเอาไว้กินก้อยสดเล็กน้อย ส่วนหมูก็จะเอาไปคั่วนะครับ ประมาณนี้พอครับ นี่พอ คั่วครับ ต่อไปก็จะเอาไปคั่วในไฟนะครับ ตั้งไฟครับ ไปข้างในกันเลยครับผม ตอนนี้ข้าวเหนียวก็นึ่งสุกแล้ว เราก็จะมาทำการคั่วให้สุก ลดการไหม้นะครับ เติมน้ำเข้าไปนะครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวพร้อมแล้วนะครับ เอาเนื้อก้อยลงไปครับ คั่วแล้วก็จะได้รสชาติที่อร่อยอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่หอมนะครับ หอม หอมอร่อย กลัวไฟไหม้แล้วก็เติมน้ำลงไปครับ สุกเรียบร้อย ตามเด็กๆ มากินได้ครับ แหม หอมมากเลยครับผมเพื่อนๆ โอ้ย อร่อยกว่าในร้านอีกนะครับ เราทำเองครับ โอ้ ร้อนปุ๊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 เลย ร้อนปุ๊ปุ๊เลย ลองชิมดูนะครับ เป่าก่อน ก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่งครับ นะครับ อร่อย โอเคนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากๆ ที่รับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ